ได้แน่นอนนะ อ่าได้ถึงพระอรหันต์เลยนะโยมนี่ ไม่ใช่พระอรหันต์นี่ไม่ใช่โยมจะ อ่าไม่ไม่ใช่โยมไม่มีสิทธินะ โยมก็สามารถมีสิทธิ์เข้าถึงความเป็นอรหันต์ได้นะ อันนี้ได้ทุกคนเลยนะ ยกเว้นพวกที่ทำอนันตริยกรรมนะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ โลหิตห่อห่อเลือดนะนี่ <laughs> แล้วก็ ยุยงสงฆ์ให้แตกกันทำสังฆเภทนะ พวกที่ทำกรรมหนักห้าประการนี้ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เนาะ ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำกรรมห้าประการนี้ ก็สามารถบรรลุได้ถึงอรหันต์เลยนะสำหรับโยมบรรลุได้ถึงอรหันต์เหมือนกันนะ นะ บรรลุได้ถึงพระอรหันต์เลย แต่ถ้าเข้าถึงความเป็นอรหันต์แล้ว ท่าน จะ ต้องได้ออกบวชนะจะต้องได้ออกบวช เพราะถ้าเข้าถึงความพ้นทุกข์แล้วมันจะเป็นไปเพื่อการบรรพชานะเป็นไปเพื่อการบรรพชาพระอรหันต์จะอยู่ในเพศของโยมไม่ได้แล้วนะอยู่ในเพศของโยมไม่ได้ เพราะเพศของโยมมันเป็นเพศของคฤหัสถ์มันเป็นเพศที่ไม่สามารถที่จะรองรับความเป็นอรหันต์ได้แต่สามารถบรรลุ อรหันต์ได้นะบรรลุซึ่ง อรหันตผลได้ แต่บรรลุแล้วมันก็จะเป็นไปเพื่อการออกบวชนะ แต่ถ้าจะอยู่ครองเพศคฤหัสถ์เนี่ย จะสูงสุดคือพระอนาคามีนะสามารถอยู่อย่างคฤหัสถ์ได้ แต่ท่านจะไม่เสพกามอีกต่อไปแล้วนะ แต่ก็มีน้อยนะมีน้อยมากที่พระเข้าถึง การหมดไปซึ่ง กามราคะปฏิฆะแล้วจะอยู่ครองเรือนก็มีน้อยแต่ก็มีนะ พระอนาคามี ก็มีบ้างอยู่ที่ครองเรือน นะที่ยังเป็นครองเรือนเป็นคฤหัสถ์อยู่ แต่จะไม่เสพกามนะจะไม่ดินยินดีในกาม นะจะไม่โกรธไม่เกลียดใครแล้วพระอนาคามีนะ นะมิฉะนั้นเพศของโยมเนี่ยคฤหัสถ์เนี่ย มันก็สามารถรองรับพระอนาคามีได้ นะ พระอนาคามีเมื่อบรรลุเป็นพระอนาคามีแล้ว อ่ามันจะอยู่ในพื้นฐานของศีลแปดนะพื้นฐานของศีลแปดโดยอัตโนมัติ <laughs> นะ มิฉะนั้นก็ สามารถเข้าถึงได้นะโยมลีลีโสดาบันสกิทาอนาคา อรหันต์เลย